สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้พบกันนานเลยนะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Hero Generation สอง กันนะคะ Hero Generation สอง เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวถูกไหมอ่ะคนแรกก็คือฟิน ฟิลลี่ แล้วก็อลอนโซนะคะอ่าฮีโร่ที่อยู่ในวงล้อของเราเนี่ยก็คือฟลินถูกไหมฟลินเนี่ยจะเป็นฮีโร่สายป้องกันนะคะ เป็นฮีโร่โล่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยในด้านการออกสำรวจทักษะของเขาเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที และเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาทีนะคะอ่าต่อไปก็มีการรักษาที่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเร่ง speed การโจมตีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ในกรณีที่ฮีโร่ของเราเนี่ยมีทั้งหมด ห้า หรือ สี่ ดาวนะ แล้วเราก็ใช้สมุดทักษะเนี่ยเกรดถึงเลเวล ห้า หมดแล้วนะ จะเห็นได้ว่าฟลินเนี่ยเป็นฮีโร่พลปืนใหญ่ที่ตอบโจทย์ทุกคนเลยนะคะ มาแทนเจอซีก็ได้ เพราะว่าหากเทียบกันแล้วเนี่ยฟลินมีความโจมตีที่ได้แรงกว่า แล้วก็มีประโยชน์ที่มากกว่านะคะ สามารถใช้ตัวเนี้ยจนถึงพลปืนใหญ่ Generation ห้า ได้เลยนะ หรือก็คือเฮกเตอร์นั่นเอง มาดูด้านการออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ ทักษะการออกเดินทางเนี่ย อันแรกก็คือ การโจมตีของกองทหารของเราเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดไฟเป็นเวลา สาม turn สร้างความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็คือเยอะมากเลยนะ พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็สร้างความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็เห็นได้ว่าฟลินเนี่ยเหมาะสำหรับการโจมตีต่อเนื่องนะ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับการเข้าร่วมระดมดักหมีนะคะ แต่ว่าสำหรับเปิดระดมเองเนี่ยเหมาะนะคะอ่ะเรามาดูฟิลลี่กันดีกว่าค่ะ ฟิลลี่เนี่ยดูเผินๆก็เป็นหมอเลยใช่ไหมมาแทนแพทริกก็ได้ เพราะว่าแพทริกตอนแรกเนี่ยก็เน้นในการรักษาใช่ไหมคะ ในด้านการออกสำรวจนะคะ การรักษาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทักษะการออกสำรวจที่สองเนี่ยการรักษาก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทักษะที่สามคือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูหยุดเป็นเวลา หนึ่ง วินาที แสดงว่าฟิลลี่เนี่ยเหมาะสำหรับการออกสำรวจมากๆเลยนะคะ หากใครเนี่ยได้ฮีโร่ Generation สองเนี่ยก็นำฟิลลี่เนี่ยเข้าไปด่านออกสำรวจด้วยนะคะ มาดูด้านการออกเดินทางค่ะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช้ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันเลยนะ ทักษะต่อไปของการออกเดินทางนะคะ ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และอันสุดท้ายโอกาส stun ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา หนึ่ง วินาที จะเห็นได้ว่าการออกเดินทางเนี่ย ฟิลลี่ก็มีประโยชน์นะคะ เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็สามารถเอาฟิลลี่เนี่ยเป็นคนที่ถือธงเข้าร่วมระดมกับดักหมีได้นะ แต่ในกรณีที่เราใช้ฮีโร่ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะคะ ก็เอาฟิลลี่ไปอยู่ทับ ห้าทับหกของเราก็ได้นะ มาดูฮีโร่ตัวต่อไปกันค่ะ อลอนโซนั่นเอง อลอนโซเนี่ยสายเติมเนี่ยคงคุ้นเคยกันอยู่ดีเนาะ เพราะว่าต้องเติมเท่านั้นตอนนั้น การออกสำรวจนะคะ ทักษะแรกสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีค่ะ ก็สร้างความเสียหายเนาะ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าการออกสำรวจเนี่ย การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยจะช่วยทีมได้เยอะเลย อันต่อไปนะคะ ทักษะสุดท้ายของการออกสำรวจ ก็คือสตันเป้าหมายเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที ทุกๆการโจมตี ห้า ครั้ง อันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าทำให้ศัตรูสตันเนี่ย ฮีโร่ตัวอื่นของเราก็สามารถโจมตีศัตรูได้มากขึ้นนะคะ อ่าด้านการออกสำรวจเนี่ยอลอนโซก็สำคัญสุดๆเลยนะ เพราะว่าออกแนวช่วยทีมได้เยอะเลยนะ แล้วก็มีการสร้างความเสียหายอีกต่างหาก มาดูด้านการออกเดินทางกันดีกว่าค่ะอาทักษะแรกนะคะ โอกาส stun ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูมึนงงเป็นเวลา หนึ่ง turn ว่าอลอนโซเนี่ยเน้นในด้านการ stun นะคะ เป็นฮีโร่ที่มีประโยชน์นะ ทักษะที่สองก็คือมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายจากศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn และทักษะสุดท้ายนะคะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากตรงนี้แล้วอลอนโซเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการเข้าร่วมระดมกับดักหมีนะคะ ไม่เหมาะสำหรับถือธงนะ ดังนั้นแล้วอย่าเอาอลอนโซเนี่ยไปถือธงเข้าร่วมระดมกับดักหมีนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเน้นการ stun นะคะ ไม่ได้เน้นการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่หัวหน้าระดมพล แต่หากนำอลอนโซเนี่ยไปเปิดระดมกับดักหมีเองเนี่ยก็โอเคอยู่นะคะ ส่วนตัวแล้วสำหรับเราเนี่ยคิดว่าอลอนโซเนี่ยเหมาะสำหรับการออกสำรวจมากกว่านะคะ หากใครจะเติมตัวนี้ก็เอาทักษะไปพิจารณาดีๆนะ ใน Hero Generation สอง เนี่ยทั้งหมด สาม ตัวเนี่ยอันดับหนึ่งเราให้ฟรินเลยค่ะ ที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุด ทุกคนเก็บเพชรไว้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น เพชรนะคะ ในการหมุนฟรินให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องนะคะ หากทำได้เนี่ยแล้วก็สะสมให้ได้ ห้า ดาวเร็วๆเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมอุปกรณ์พิเศษฮีโร่อัพให้ถึงเลเวล ห้า นะ จะเพิ่มพลังการโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของทีมป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อุปกรณ์พิเศษฮีโร่เนี่ยสามารถเติมเงินซื้อได้นะ สำหรับสายฟรีก็สามารถเก็บเพชรไว้แลกตรงหอคอยฮีโร่นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วค่ะสำหรับ Hero Generation สอง อ่ะช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยว่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ Generation สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ